ตอนให้เรามาสวยนี่มันโดนกระทบ
อ๋อ มันกรอบมันก็อย่างนี้แหละ
ผลไม้ เดี๋ยว เราไปตั้งบนนี้ดีกว่าพี่
ตั้งจ้ะมาเลยอาหาร
อร่อยนะ
ติดข้าวขนมโอ้ย เยอะแยะเลยจ้ะ วันนี้วันโกนนะคะทำบุญวันโกน
เอาอย่างนี้แล้วกันอันนี้
โอ้ยนี่ไง
อะไร
เห็นแล้วนี่ไง นี่ไง
อะไร
อันนี้
ปลา
โอ้มาอีกแล้ว
เดี๋ยวไปเอาไว้นั่นดีกว่า
เอาอะไรจ๊ะ
รถเข็น
รถเข็น
ไม่อยากตั้งพื้น
อ๋อรถเข็นเดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวเอามาให้อ๋อแม่ขาไปเอาละ
โอ้ แม่ขาว
เออ
เราก็ไม่กล้าใช้ไม่กล้า
เออ
ช่วยๆกัน
ไม่ท่านได้ยินไหมท่านได้ยิน ท่านได้ยินท่านทำเองท่านก็ได้บุญเอง <laughs> เราไม่ได้ใช้
กิ๊บเรียนขนม กิ๊บเรียนขนมหวานกับขนมหวานไม่ใช่เลย นี่คือ
ขนมต้มใช่ไหมขนมต้ม
ขนมสอดไส้
ขนมใส่ไส้เออเออใช่ใช่ แหมมาถูกวันนะ <laughs> ทำบุญถูกวัน
อันนี้ตักแล้วจ้ะอาทิตย์ อันนี้ตักแล้วเอาไปนู่นเนาะ
อ๋อตักอ๋อโอเคค่ะ อ๋อถ้างั้นก็
โอเคไหม เอาจานมาก่อน
ถ้างั้นก็ อันนี้ก็แม่ อันนี้เผื่อแม่ขาว
อืมจะมาใส่อะไรเหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันที่เปียไอที่
อ๋อ อ๋อ
อุตส่าห์เขาให้มาอุตส่าห์สวยๆคิดเอามาใส่ในนี้มันโดนทับ
อืมปะเปี๊ยะอันนี้ขนมเปี๊ยะไม่ใช่ปะเปี๊ยะ ลงท้ายด้วยเปี๊ยะ
ให้มันได้เปี้ยเราเป็นที่เข้าใจกัน
อืม
รุ่นนี้แล้วเราจะไปเอาอะไรมั่ง
นะ หลงหลงลืมๆมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ
ค่ะ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
เออ
รุ่นนี้แล้วจะไป กะเกณฑ์อะไรกับมันมากมาย
อืม เนี่ยจะถาดสำหรับใส่ ปลาใส่อะไร
เสียดายเสียดายพี่ดูดิ
โอ้ยสวยงามมากเลย
เขาให้เรามาสวย
โอ้ยก็ทำสวยนะ
ค่ะ
ทำเอง
ตอนให้เรามาสวยนี่มันโดนกระทบ
อ๋อ มันกรอบมันก็อย่างนี้แหละ ใส่งาด้วยเพิ่มความหอม
อืม อืม
อืม
อืมเสียดายดิมันแตก
อืม เพิ่มความหอมกรอบก็งี้แหละไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอก อืม
เหมือนเส้นของพี่อ่ะ <laughs> ต้องทำใจ
อืม
มันไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่มันเป็นเส้นขนมจีนพี่ต้อมอ่ะที่เอามา
เออ อืม
แล้วอันนี้ใส่รสไหนจ๊ะปลานี่
ไม่เป็นไร ลา พูดถึงใส่รสนี้เดียวกันก็ได้แล้วก็
อืมอันนี้เสียถาดนี้ไม่ได้เหรอแล้วก็ใส่ถาดเดียวกันเออ
เออเอาแต่ของมัน
มันมีที่ว่างอยู่ เออเนี่ยจานนี้ใส่นี่ได้
นั่น
นี่ไงมาใส่นี่ก็ได้
มันมีที่ว่างอยู่
เออนั่นไงขนมหวาน
ไม่เปลืองด้วย
อืม
อืม
นึกถึงไทยๆเนาะขนมเนี้ยแบบไทยแท้
อืม
แล้วก็ อันนี้ก็
เอาถาดอีกไหมระวังมันมีถาดใส่แล้วนะ
ค่ะ อันนี้ก็ เอ๊ะต้มจืดถ้าเราตักเลยจะอุ่นจะเย็นไหม
อะไรนะ
ต้มจืดถ้าเราตักเลยจะเย็นไหม
เย็นนะก๋วยเตี๋ยวพี่ก็รออยู่นะ
เออ
เออพี่ยังไม่กล้าตักเพราะมันเย็นเกิน
เดี๋ยวนะ
ถ้ามาอยู่ในหม้อมันก็ไม่น่าจะเย็นไว
เนี่ยไว้ในนี้ได้ไหม
จะเอาไว้ในนั้นมันก็จะเก็บความอุ่นได้อีกหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็เป็นปลานะ ถ่ายก่อนที่จะถวายอาหารเยอะอาหารเยอะ
แม่พันธุ์มาวันนี้ แม่พันธุ์
อ๋อ
อืมสาธุ
แม่พันธุ์เดินทางวันนี้
ไม่ผ่านมา สวัสดีค่ะ
อืม
กับน้าเดช